สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับช่องยังโตมาเดอร์ลาบก้อยนะครับ โหไม่ได้เจอกันนานเลยก็คือผมไปตกปลา นั่นเอง และการตกปลาของผมก็ผมเคยอัดคลิปไปแล้วแต่ว่ากล้องผมกากเกิน มาเข้าเรื่องดีกว่าครับก็คือวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเบสก็อาจจะเห็นที่หน้าช่องแล้ว ก็คือวันนี้เป็นรายการ X Battle นะครับ และสนามใหม่การใช้อัดคลิปครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันแต่ต้องไปดูคอมโบก่อนว่าจะใช้อะไรนะโอเคแต่ว่าขอพูดอะไรสักอย่างนึงก็คือ คนดูช่วงนี้คือโคตรที่จะน้อยเลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคนนี้คนหล่อเท่ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคอมโบที่ผมจะใช้เลยนะตัวแรกก็คือ Unicorn Sting นะครับ ใส่ ratchet เป็น760และก็บิดเกียร์แฟตครับ ฟ้าบนล่างดำอย่างนี้ ก็ดูแปลกดีนะแต่ก็ถือว่าเท่เลย เราไปดูกันตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปครับผมใช้เป็นเบสของวิสาดลอตนะ แล้วก็ ratchet 580แล้วก็บิดเกียร์ point ออกมาเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โห ก็ดูแปลกๆเหมือนเมื่อกี้เลยโอเคเราไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปครับใช้เบลดเป็นของ ดานบัสเตอร์ ratchet เป็น960แล้วก็บิดกินเดิลโอ้โห combo ที่แปลกมากเลยครับไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเจอที่ไหนมาก่อน โอเคเราดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปครับเลียนเคส570แล้วก็บิด Excel โอ้โห นี่มัน combo พิสดารมาดุงมาดุงมาดุงอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็คือ combo ทั้งหมดที่ผมใช้ในวันนี้นะครับโอ้โห ซึ่ง แต่ละตัวผมจะเล่นแต่ละคู่จะเล่นแค่3เกมเท่านั้นเดี๋ยวมันยาวเกินแต่อาจจะแถมให้แค่ 2-3 เกม เอ้ย1-2 เกมโอเคครับแล้วก็ที่ชุดผมก็จะใช้เป็นอันนี้ต่อกับด้ามจับปลอมเหมือนเดิม มัน ค่อนข้างที่จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่สนามกันเลยนะว่าไอ้พวกนี้มันจะเล่นยังไง ไปดูกัน let's go อ๋อ และก็อยู่ที่สนามอันใหม่นะครับโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะของแท้ด้วย คือสนามแท้ อันแรกของผมนะครับ และ การแข่งขันในตอนนี้ก็คือมีแต่เบของแท้นะทุกคนโอ้โห ของแท้หมดทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นด้ามจับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องสุ่มกันก่อนนะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวไหนก่อนดีได้ไงต้องสุ่มดี โอ้โหคู่แรกครับก็คือ สองตัวนี้นะครับก็คือ เรียนเคสเจอกับวิสัทรถนะครับ ไม่ใช่รอไม่รอรีไปชมกันเลย มา 3 2 1 go ชูดเอาลงไปแล้ว ชูดเอา เฮ้ย ออกโอเวอร์ไปเลยเอาเกมที่สองครับ 3 2 1 go ชูด ชูดเอา โอ้ยกระบอก extreme อ่ะ โอ้ย เอา ชนทีดับเลย ดับง่ายจัง เกมที่สามครับ ที่ เดี๋ยวขยับเท้า 3 2 1 go ชูด ชูด ไปดิ โอ้โห ตีกันไม่ออกเลย เดี๋ยวถ่ายให้เกมนั้น เฮ้ย อีกเกมครับอีกเกม 3 2 1 go เอ้า ทำไมลงไปอย่างนั้นวะ ทำไมครับ 3 2 1 go ชูด ชูด เฮ้ย โอ้ย ทำไมมัน อย่างนี้วะ เอ้า เรียบร้อยครับ ผู้ชนะก็คือวิสัทล็อต หรือเปล่าแต่ผมอยากให้วิสัทล็อตชนะ คู่ต่อไปครับดรันบัสเตอร์เจอกับยูนิคอร์นสติง และก็หมุน ไม่นานทั้งคู่เลย แล้วต้องเอาตัวไหนลงก่อนวะ เกมแรกครับดรันบัสเตอร์ 3 2 1 go โอ้ versus ตัวเอง versus ตัวเองอะไรวะเนี่ย ทำไมครับ 3 2 1 go ชูด ชูด โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีนี้ลองยูนิคอร์นสติงลงก่อนบ้าง ครับ 3 2 1 go ชูด อะไรวะเนี่ยโอ้ย ทำไมครับ 3 2 1 go ชูด เนี่ย 3 2 1 go ชูด ชู เฮ้ย เอาอีก สักให้มันแบบโจมตีกันโดนแบบที่มันโกชู โอ้ยตีกันได้สองรอบ ทีทวนโกชู ชูเอา โอ้ยบิดรูดบิดรูดบิดรูดโอ้ย เกมสุดท้ายเกมสุดท้ายละ ทีทวนโกชู ชูเอาไปเลย อ๋อ Extreme Dash เอา สาย พอเถอะ ให้ผู้ชนะเป็นยูนิคอร์นสติงนะครับ คู่ต่อไปผู้ชนะมาเจอกับผู้ชนะครับ 3 2 1 go shoot ไปดิ shoot โอ้ย ออกไปไงวะ มา 3 2 1 go shoot อ้าว shoot วิ่งมั่วแล้ว โอ้ยเหนื่อย นั่งก่อนครับ มา 3 2 1 go shoot ชุดแบบ ไปเลย โอ้ย หมดเร็วจัง อ่ะ 3 2 1 go shoot ไป โอ้ ใจกันโคตรที่จะเบา โอ้ย โอเค ไปดูคู่อีกคู่หนึ่งเลย คู่ดีครับ ดามัสเตอร์ เจอกับ มองไม่เห็น เจอกับเรียนเคส คู่นี้ก็หนักไปอีกแล้ว มา 3 2 1 shoot shoot โอ้ย เอ้ยเอ้ย อีกแล้ว ลองเอานี้ลงก่อนบ้าง โอ้ยเกือบลง โหตีเน้นๆตีเน้นๆ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆคู่นี้เอาอีกคู่หนึ่งสีทนก็ ไม่ใช่คู่หนึ่งอีกสามหนึ่งโอ้ย หลุดมืออีก ครับสีทนก็ชู ชุด อ้าว โห เอาอีกเอาอีกมัน เอา ไปดิ เอาดิ โอ้ยลงโอ้ยอีกแล้ววันสเกอร์ รอบนี้ครับก็คือดรัมบัสเตอร์ชนะ คู่ต่อไปครับ ก็คือ วิสารอตและดรัมบัสเตอร์ คู่สนามนะคู่สนาม มา 3 2 1 go shoot ชูด ปังปัง ปัง ระเบิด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 โอ้ย เกมอย่างแรง เรียบร้อยครับ เกมหน้าหมดไปครับ เกมหนึ่งครับ 3 2 1 go shoot ชูด ไปดิไปดิ Extreme Dash เหนื่อย โค เอา ดับเฉย โอเคครับ อีกเกม 3 2 1 go shoot แล้วก็ชูดไปดิ เอ้ย เฮ้ย ดับเร็วจังวะ โอ้ พอ ตัวหนึ่ง 3 2 1 go shoot ชูด ไปดิ เอ๊ะ โอ้ย สักตุ่มสักตุ่มสักตุ่มอ่ะโอเคครับคู่นี้ก็พอดูครับเดี๋ยวสามระเบิดนะ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับก็คือ ยูนิคอร์นกับ เลียนเคสนะครับซิงเตอร์กับยูนิคอร์น เดี๋ยวลองเอายูนิคอร์นลงก่อนนะ 3 2 1 ละโกลาสูตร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  Extreme Dash Crest of King แม่นปะวะ สิแม่นโอ้ย ตรงนี้ครับเอา ยูนิคอร์นหมดสตรีมหน้าไปก่อน แล้วก็ อีกเกม 3 2 1 go shoot ไปดิไปดิ ต้ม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 หมูต้มหมูต้มหมู ต้มหมาต้มหมาต้มหมาต้มแมวต้มแมวต้มแมวต้มหมาซิกูรู เอาสิงโตชนะตอนนี้ เอาอีกเกม เอาสองเกมกันที่จะโกชู โอ้ย เอาคืนครับจังหวะนี้ โตไปที่ Extreme นะ อ่ะ เกมสุดท้าย 3 2 1 go shoot พอเลยแบบนี้ เอ้า 3 2 1 go shoot ไปดี shoot ไปดี ว้าว กดหัวกันเรียบร้อย เอาแถมให้เกมนั้น เมื่อกี้มันเร็วเกินที่ว่านี่ shoot shoot ไปดีโอ้ แตกหนึ่งสวยสวยครับ โอ้ยครับ พอแค่นี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลที่โต๊ะคอมกันเลย Let's go โอเคครับท่านผู้ชมก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปที่ผมเพิ่งกลับมาลงนะ โอ้โห ต้องแบบขอโทษทุกคนที่อาจจะรอดูอยู่ แต่ไม่รู้แม่งจะมีคนรอดูไหม แต่ใครรอดูผมก็ขอโทษอีกทีครับ ก็คือผมขี้เกียจลงคลิป <laughs> ขี้เกียจทำเลย คือมันไม่มีไฟอ่ะ ไฟดับ ไฟเย็น ไฟกิน ไฟลอย ไฟจอย ไฟดับ โอเคครับ ก็ ผมจะพยายามปลุกไฟให้ตัวเองมาทำคลิปนะทุกคน แต่ผมคิดว่าคลิปเบเบดน่าจะน้อย อาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์ก็ได้ว่า เบเบดแต่ละตัวแม่งก็แพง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  ใครจะมีปัญญาไปซื้อขนาดนั้นวะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว ใครอยากไปสนับสนุน หรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.